สวัสดีครับเปิดดิวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคอลูกทุ่งเป็นเพลง อมตะ ของสมยศ แก้วลืมคอน เชิญทุกท่านเข้าร่วมดิวนะครับ จะร้อง คนละวรรคนะครับฟังดูก่อนก็ได้แล้วค่อยดิว นาง น้องแก้วจ้า เจ้ามานี้นา บินไปอยู่ไหนเล่าเอ๋ย ลืมกรงเก่า ของเจ้าที่เคยชื่นเชยลืมแม้แต่คนเลี้ยงเจ้าเอ๋ยโธ่เอ๋ยมาโดดจากกัน
งามพร้อมเนื้อคำกล่าวชม สุดพรานิยมยั่วอารมณ์แรงรักไฟฟัน ใครลงเจ้าแล้วเฝ้าสวงตรมโศกสาร ดังเหมือนเช่นครอนนั้น ทุกวันต้องช้ำระทม
โธ่เอ๋ยนางนกแก้วลืมพี่แล้ว หรือแก้วทูลหัวคู่ชม หวังน้ำบ่อหน้า นึกหรือว่าจะได้สมพาดไปเจ้าจะระทม ความรื่นรมเจ้าจะสูญสิ้น
วัน ไหนแม่นเจ้าสิ้นครอน โปรดจงหวนจร กับคอนที่เคยอยู่กิน พี่ยังเฝ้า รักเจ้าที่เคยทวิน ใจเพลออยู่อาจิน
มีสิ้นรักแก้วเอ๋ย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมร้อง
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ